大家好我是胡公平สวัสดีครับผมตี๋ธนพลครับคุณหมีปาฏิหาริย์เนี่ยก็ตี๋รับบทเป็นน้องสองนะครับซึ่งสองเนี่ยเขาจะมี character ที่สดใสร่าเริงไม่ว่าเขาจะเจอเรื่องราวร้ายๆอะไรมาเนี่ยเขาก็จะอดทนไว้แล้วก็ไม่ยอมพูดไม่ยอมบอกใครอะไรเงี้ยครับเวลาคนที่อยู่ใกล้ๆก็จะได้รับพลังบวกจากเขาตลอดเลยแล้วก็ เป็น character ที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับเพราะว่าตัวสองเองเนี่ยเขาจะต้องคิดอีกอย่างหนึ่งแล้วก็พูดออกไปอีกอย่างที่เหมือนกับตัวเองเนี่ยก็อาจจะเป็นความสดใสร่าเริงความน่ารักอะไรแบบนี้ครับส่วนที่ตั้งแตกต่างเลยก็อาจ จะเป็นบางทีขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยอย่างตีตัวจริงอาจจะแบบไม่ได้อ้อนมากแต่ว่าน้องสองในเรื่องจะขี้อ้อนมากๆเลยครับ
所以这个不是的，是说。
แล้วก็ในเรื่องของบุพเพร้อยร้ายเนี่ย ตีรับบทเป็นจิมครับก็เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆกับนักสืบเลยดีกว่า ก็จะคอยตามหาความจริงว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงคอยแบบช่วย ทนายชินกิจนะครับตามหาความถูกต้องอะไรแบบเนี้ย ส่วน character ในเรื่องก็จิมเขาจะเป็นคน nerd nerd แบบว่าติดติดหน่อย nerd nerd ก็ตีก็จะมีความแบบนี้อยู่บ้างนิดหน่อยแต่ว่าอาจจะไม่ได้เนิร์ดถึงขั้นขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับอยู่ในกองคุณหมีก็แบบว่าชวนเพื่อนๆเล่นเกมกันชวนแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อย่างอินเนี่ยเขาก็จะเป็นนักธุรกิจหรืออะไรเงี้ยแล้วก็คุยเรื่องธุรกิจอะไรกับเขาได้ครับส่วนกองบุพเพร้อยร้ายนี่ก็จะสนุกขึ้นไปอีกครับเพราะว่าเราเป็นเหมือนเด็กน้อยในกองอะไรเงี้ยพี่ๆก็จะเอ็นดูเราก็จะเข้ามาแหย่เข้ามาแกล้งอะไรเงี้ยกับพี่เชียร์เป็นคู่ฟัดคู่ขากันเลยเราก็จะเริ่มแหย่ๆเขาก่อน <laughs> ก็ต้องสารภาพบาปว่าเราไปแหย่ๆเขาก่อนแล้วพอเราแหย่เขาอะโอ้โห เราก็เขาเรียกว่าอะไรโดนตัวแม่ <laughs> พี่เชียร์นี่เป็นตัวคนขี้แกล้งแบบตัวแม่เลยอะไรเงี้ยแล้วพอเราเหมือนเราแหย่ผิดคนอะหลังจากนั้นมาก็คือแบบโหสู้กันยับสู้กันไม่มีใครถอยใครเลยฮะ
อ่ะแล้วใครชนะใครแพ้
ก็สลับกัน
สลับกัน
สลับกัน
เดี๋ยว
ทุกแบบว่าถ้าใครที่ติดตามในไอจีตีอะไรเงี้ยใน story ก็จะเห็นแบบ ตีโดนแกล้งบ้างแล้วก็เอาคืนบ้างอย่างเงี้ยครับ ครับ
ผัดกันเนาะ
สนุกกันไปใช่
โอเค
ก็บอกเลยครับว่าทุกศาสตร์ต่างกันอย่างซีรีส์เองอย่างหนังเองหรือว่าละครนะแต่ละศาสตร์เนี่ยคือแตกต่างกันหมดเลยหรือว่ามี example ก็ได้นะอย่างเช่นถ้าเราคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกมึงอะไรเงี้ยโอเคแต่ว่าถ้าเป็นละครก็การกลัวอนาคตมันก็แย่พอๆกับการเสียใจในสิ่งที่กลับไปแก้ไขไม่ได้นั่นแหละ อันนี้เลยก็คือตัวอย่างให้ดูว่ามันจะแตกต่างกันประมาณนี้ครับที่ชอบที่สุดณตอนนี้น่าจะเป็น ของเรื่องใหม่ที่เพิ่งปิดไปครับแต่ว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ ยังบอกใครไม่ได้ที่ต้องปิดอยู่แต่ว่าเป็น character ที่เขาเรียกว่าแตกต่างจากตีโดยสิ้นเชิงเลยมันเป็นตัวละครที่ Dark สุดแล้วก็ไปถึงอ่อนสุด ซึ่งไออ่อนสุดอะเราทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแบบน่ารักใสๆ cute ๆแต่ว่าความที่มัน bad สุดหรือว่า dark สุดอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้คนอื่นเชื่อว่าเรา dark จริงๆ เพราะว่าตัวจริงเราแบบไม่ได้แข็งกร้าวหรือว่าไม่ได้แบบขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแล้วก็เป็นตัวละครที่ไม่ใช่มีมิติเดียวที่นิสัยเดียวทั้งเรื่องแต่เขาจะเป็นนิสัยคือนิสัยไม่ดีก่อน
อืม อ่าฮะ
เสร็จแล้วพอหลังๆเนี่ยมีคนมาดูแลเขา support เขาเนี่ยเขาก็เปลี่ยนนิสัยตัวเองให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับมันมีการพัฒนาการของตัวละครตีก็เลยชอบตัวละครนี้มากๆครับ ครับส่วนตัวอื่นๆก็ดีครับแต่ว่ามันก็จะเป็นในสิ่งที่เรา คุ้นชินคุ้นเคยอยู่แล้ว
คุ้นชินคุ้นเคย
ที่อยากเล่นเหรอ น่าจะเป็นแนว แบบเขาเรียกว่าอะไรพระเอกเกาหลีอะที่มันพูดน้อยๆนิ่งๆเงียบๆแต่ดูหล่ออะเพราะว่าอย่างเราเป็นคนขี้เล่นใช่ไหมครับแบบว่าชอบแกล้งชอบแหย่ชอบเล่นอะแล้วคนอื่นก็คือติดภาพเราเป็นคนแบบขี้แกล้งขี้เล่นไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วการที่จะเล่นนิ่งๆดูสุขุมดูเท่ๆหล่อๆแบบแค่ยิ้มก็ สาวกรี๊ดอะไรเงี้ยเราก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับเราเพราะว่าเราจะทำให้คนดูเชื่อได้ยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวจริงเราแบบไม่ได้นิ่ง
feel แบบคน
เพราะว่าอย่างเราก็คงอยู่ในสมาธิตรงนั้นได้ไม่นานเพราะเดี๋ยวก็แป๊บนึงก็ ใจแตกละ
ถ้าแบบมี character ที่เหมือนแบบใส่แว่นดูเป็นผู้ชายใจดีใจดีแต่จริงๆคือคนไม่ดีอย่างเงี้ยติ๊กอยากจะลองเล่น
จริงๆก็อยากลองนะครับแต่เหมือนแฟนคลับที่ถามมาคืออยากเห็นลุคนี้ของตีใช่ไหมเฮ้ยแต่จริง
ได้เออ
จริงๆแล้วฟังดูเหมือนยากใช่ไหมแต่สำหรับตีตีว่าตีทำได้นะเพราะว่าเราก็ใช้ความขี้เล่นใส่แว่นเนิร์ดๆอะไรไปแต่พอถึงจุดที่มันจะต้องเอาเป็นเอาตายอะไรเงี้ยตีว่าตีก็ทำได้เพราะว่าดูจาก character แซฟในส้มปล่อยอะ ทุกคนก็อาจจะไม่เชื่อว่า อันนี้แซฟใช่ไหมอะไรเงี้ย <laughs> เพราะตัวจริงอะไรเงี้ยก็อาจจะเรียบร้อยกว่าแซฟหน่อยนึงแต่แซฟก็คือแบบผงผางไปเลยเสียว
เซียวๆอย่างเงี้ยแฟนคลับก็เลยสงสัยมากๆว่าแบบไปเอามาจากไหน น้องตีไปเอามาจากไหนแล้วเนี่ย
เออ จริงๆนิสัยเสี่ยวน่าจะติดมาตั้งแต่เด็กๆแล้วฮะตอนนี้ก็เริ่มสลัดให้ออกให้ได้ ตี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 จุดแข็ง รักเดียวใจเดียวครับ จุดอ่อนพี่แอฟทัศออน เพราะว่าพอเราโตขึ้นใช่ไหมครับมันก็ต้องเริ่มเปลี่ยน mood บ้างละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นนิสัยตั้งแต่เด็กๆชอบเสี่ยวชอบเพ้อเจ้อเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นคนที่อยากมีความรักดีๆเป็นคนโลกสวยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็จะเสี่ยวหน่อยพอคนที่มันมีแบบความเพ้อฝันเยอะๆก็จะมีความเสี่ยวก็เลยติดนิสัยมาจนถึงตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มลดลงแล้วครับเดี๋ยวแฟนคลับจะตกใจว่านี่ เป็นเอาหนักอะไรเงี้ยเริ่มหนักอะไรเงี้ย สเปคของตีก็เหมือนเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไงเรียบร้อยพูดจาสุภาพน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยครับเป็นคนที่แบบเข้ามาแล้วก็ เหมือนช่วย support เราได้ดูแลเราได้อะไรแบบเนี้ยครับ
คนมาจีบเราหรือเราไปจี เขา
ก็ทั้งคู่นะครับแต่ว่าอย่างเราเนี่ยไปจีบคนอื่นเขาเนี่ยคนอื่นเขาจะดูไม่ออกเพราะเราเป็นคนที่ชอบจีบแบบเงียบๆไม่ให้เขารู้เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าขี้เป็นคนขี้อายเป็นคนขี้เขินอะไรเงี้ยเวลาชอบใครก็จะแบบแอบชอบอยู่ในมุมของเราคนเดียวอะไรไม่ให้เขารู้อะไรเงี้ยคอยดูแลโดยการที่แบบเห็นเขาชอบกินอะไรชอบทานอะไรเงี้ยก็ซื้อเอาไปให้เขาแล้วแปะโพสต์อิทว่าแบบทานให้อร่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ย
เป็นสาย take care เนาะ
ใช่ take care แต่ว่าเขาก็จะไม่รู้ว่าเป็นเรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วระหว่างเราไปจีบเขากับเขามาจีบเราชอบอะไรมาก
ชอบเราไปจีบเขามากกว่าไม่รู้จะตอบยังไงเลยเพราะว่าอย่างคนรอบข้างของตีเพื่อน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 ๆพี่น้องของตีเนี่ยก็จะบอกว่าเราเป็นคนที่จีบสาวได้ห่วยมากอะไรเงี้ยหรือว่าบางทีก็แบบ เนี่ยแหละสมควรแล้วที่โสดเพราะว่ามันจีบใครไม่เป็น <laughs> แต่ว่าในมุมของเราเราก็รู้สึกว่าเราก็พยายาม เต็มที่แล้วอะไรเงี้ยคือด้วยความที่เราเป็นคน friendly อะไรอย่างงี้ด้วยอะ
อือฮึ
กลับกลายเป็นว่าเรา take care ทุกๆคน
อืม
มันก็เลยดูเหมือนกันหมด ก็เลยดูไม่ออกว่าคนไหนพิเศษ อันไหนทั่วไป อันไหนพิเศษอะไรเงี้ยแต่ว่าตีก็บอกได้เลยว่าถ้าสมมติว่าถ้าเป็นคนที่เรารู้สึกพิเศษด้วยแล้วอะการที่เอาอกเอาใจของเราอะมันก็จะคูณทวีขึ้นไปอีก แต่มันอยู่ที่ว่าเขาอาจจะเห็นไหมว่าเราทำให้ อาจจะเป็นลักษณะของงานที่เปลี่ยนไปด้วยครับ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราเล่นซีรีส์มาก่อน แล้วก็ เราไม่ได้เป็นตัวหลักอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีเวลามากหน่อยแล้วก็เล่นคุยกับแฟนคลับได้ แล้วก็บางทีเราไปโชว์ตัวออกงานก็ต้องโปรโมทในสินค้าหรือว่าอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีการพูดคุยกับแฟนคลับที่แบบเป็นลักษณะของงานแบบเนี้ยแต่ว่าพอตีได้เข้ามาอยู่ในช่องตีได้มาเป็นนักแสดงที่แบบว่าใหม่มากๆอะไรเงี้ยครับ ลักษณะงานของเราแบบค่อนข้าง strict มากแล้วก็กดดันมากๆอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบทุ่มเท กับสิ่งที่เรากำลังทำตรงหน้าให้แบบให้เยอะขึ้นเพราะว่าอย่างตีเองแบบไม่ได้อย่างที่บอกว่าไม่ได้เก่งอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าตั้งใจอ่านบทเยอะๆแล้วก็คอยดูว่าการแสดงมันเป็นยังไงพยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเราก็เลยเอาเวลาทั้งหมดตรงเนี้ยไปทุ่มกับงานของเราเพราะว่าเวลาผลงานที่มันออกมาแล้วเนี่ยแฟนคลับก็จะได้แบบชื่นชมผลงานที่เราตั้งใจเต็มที่อะไรเงี้ยเราก็เลย หมดเวลา <laughs> ก็เลยไม่ได้แบบไม่ได้มีเวลาไปทวิตเตอร์เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มกลับแล้วตอนนี้เริ่มเบาแล้วอะไรเงี้ย
เปิดไปแล้วหรือเปล่าหรือจำไม่ได้แล้ว
ดูเหมือนแฟนคลับจะพูดเล่นใช่ไหมครับแต่ลืมจริงๆลืมจริงๆเพราะว่าตีเองเป็นคนที่เปลี่ยนมือถือทุกปีอะครับแล้วอย่างไม่ปอเนี่ยจะอยู่ในมือถือเก่าๆของตีแล้วก็คราวนี้พอเปลี่ยนมือถือทุกอย่างมันถูกลบออกไปมันก็เลยหายไปเลยไม่ปอเราก็เลยเป็นสุสานความทรงจำของเราสองคน <laughs> อะไรเงี้ยครับเราก็เลย มีการ กดลืมรหัสผ่านแล้วก็พยายามทำประมาณ3-4ครั้งอะไรเงี้ยจนสุดท้ายแบบ เริ่มท้อใจอ่ะมาเอาอีกเอาแบบเอาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยจนวันนั้นก็เสียเวลาไปครึ่งวันอ่ะกว่าจะเว้ยป๋อกลับมาได้ครับพอกลับมาได้แล้วก็มีการโพสต์รูปแล้วก็โพสต์ คำพูดภาษาจีนที่แบบคิดถึงแฟนๆจีนทุกคนอะไรเงี้ยครับ
เขาคิดถึงมาก
ใช่
น่าจะ ตี
ครับ
โอเคอวยพรอวยพรเป้าหมายปีเนี้ยมีไหม
มีครับ น่าจะเป็นการลดน้ำหนัก <laughs> เพราะว่า เป็นคนที่อิ่มอร่อยสุขกันเถอะเรา <laughs> ก็คือแบบมีความสุขกับการ enjoy eating มากๆชอบกินมากๆครับแล้วก็แฟนคลับก็ส่ง food support อาหารดีๆมาเลี้ยงตลอด
我就是每天都吃不够。如果我要吃肉肉，就要吃肉肉，吃饱才有力气让你逛遍这地球。你别嫌我太重，要嫌我太凶，我就会给你想要的温柔。
ก็เลยทำให้เราเนี่ย อ้วนฉุ ขึ้นมา แล้วพอที่เราอยากจะลดอ่ะ มันก็อดทนในการลดได้ไม่กี่วันแล้วเราก็กินเหมือนเดิม <laughs> ก็เลยเป็นเป้าหมายว่าอยากจะลดน้ำหนักให้ได้ครับสัก5 โลก็ยังดี
เยอะอยู่กันนะฮัลโหลโอเค
ครับผม ครับ มีครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีเพลงรอเธอรู้ใจที่ ประกอบ Original Soundtrack ของคุณหมีปาฏิหาริย์อยู่นะครับตีก็มีการเตรียมการที่จะทำ MV ละแล้วก็จะฉายให้แฟนๆให้ดูครับใน YouTube ครับผม
โอเคท่อนหนึ่งได้ไหมล่ะ
ได้เลยเขินเหมือนกันนะเนี่ย
หนึ่งท่อน เขินเขินเลยอ่ะหนึ่งท่อนขอหนึ่งท่อนสั้นๆค่ะ
เขิน ท่อนแรกนะ เป็นเพียงเพื่อนคนหนึ่งของเธอ เป็นคนที่ตัวเธอไม่เคยรู้ว่าภายในใจฉันนั้นคิดอะไรอยู่ ที่ยังคอยมองดูอยู่ไม่ไกล ประมาณนี้ครับ
โอเค
โหจริงๆมีเรื่องที่แบบอยากจะพูดคุยกับแฟนคลับเยอะมากเพราะว่าอย่าง2 ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยตีก็เขาเรียกว่าห่างหายจากโซเชียลไปเลยเพราะว่าเราก็อย่างที่บอกครับตั้งใจทำงานมากๆแล้วก็ทุ่มเทกับงานตรงนี้ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยอย่างเรื่องส้มปล่อยอะไรเงี้ยก็ดีใจมากที่พอผลงานออกมาแล้วแฟนๆชอบก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราตั้งใจในทุกๆผลงานที่เราทำนะครับ ก็ จริงๆมีเรื่องโมเมนต์มีสิ่งที่อยาก เล่าอีกเยอะแยะเลยอะไรเงี้ยครับก็ยังไงเดี๋ยวติดตามกันแล้วกันใน Twitter ในเว่ยป๋อที่กำลังจะกลับมา <laughs> แล้วก็ใน IG ของตีครับที่มีสตอรี่ประจำวันอยู่แล้วจะพยายาม กลับมาสู่โซเชียลให้ได้มากที่สุดจะพยายามถอยห่างจากป่าแล้วมาอยู่ในหัวใจแฟนคลับอีกครั้งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโปรเจกต์ใหม่เนี้ย รับรองว่า เป็นสิ่งที่ทำให้แฟนๆของตีได้มีความสุขขึ้นแน่นอนครับ
โอเค